ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้า วันนี้เรามาเจอกันช่วงเย็นๆเลยนะคะนิชาจะมาแนะนำไม้ พื้นไม้ประดู่นะคะ เป็นไงคะ โอ้โห ความงามขนาด จะมืดแล้วนะคะ ประดู่ของเรานี่สีสันสวยงามจริง ๆ เลยนะคะสำหรับความหนาของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ3 เซนนะคะ โอ้โห ความหนาสวยจริง ๆ นะคะ ความยาวนี่เลยนะคะ ความยาว 12 ศอกกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ 12 ศอก 11 ศอกนะคะ10 ศอก 8 ศอก แล้วก็ 6 ศอกนะคะ แล้วมันก็จะมีหน้า 13 นะคะแล้วก็หน้า 15 นะคะหน้าใหญ่ๆ เรามีอยู่ 3 แผ่นนะคะ ความยาวก็มีตั้งแต่ 4 ศอกกับ 6 ศอกนะคะนะสำหรับ 3 แผ่นนี้นะคะเป็นไง สวยงามเลยนะคะสำหรับ ประดู่ชุดนี้บอกเลยนะคะ ว่างามจริงๆนะคะสำหรับหน้าไม้ดูสิคะ หน้าไม้เต็มเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่ 14 แผ่นนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ 14 แผ่น เรามาดูข้างๆกันเป็นไงคะ ชุดนี้สวยแล้วก็ยาวมากๆเลยนะคะ ยาว 12 ศอกก็คือ 6 เมตรกันเลยแล้วก็ 6 เมตรแล้วก็ 5 เมตรนะคะ5เมตร50นะคะ นะความยาวสวยๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 1 ยกพอดีเลยนะคะ1ยก จัดไปในราคาแบบ ราคาส่งกันเลยดีกว่าชุดนี้ จัดแบบราคาส่ง 28,000นะคะ28,000เป็นราคาส่งเลยนะคะสำหรับประดู่จริงๆแล้วประดู่จะไม่ได้ขายราคานี้นะคะ ราคานี้คือไม้มะค่านะคะ ราคานี้คือราคาของไม้มะค่า แต่ประดู่ จะตกอยู่ที่30,000 32,000เลยนะคะสำหรับ หน้านี้นะคะ แต่นิชา จัดโปรไปเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เหลือแค่28,000นะคะสำหรับกองนี้คือ ราคาต่อยก28,000นะคะ เท่าไม้มะค่าเลยนะคะสำหรับประดู่ชุดนี้นะคะ นิชาจะไม่รวมส่งนะคะสำหรับ ไม้ชุดนี้นะคะ ค่าส่งก็เราก็คิดไปตามระยะทางไปเลยนะคะ ก็ระยะทางก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะคะเนาะก็ลองถามมากันได้เนาะว่า ลูกค้าอยู่ที่ไหนกันนะคะนะเดี๋ยวนิชาจะเช็คราคาขนส่งให้นะคะ สำหรับหน้า9ตรงนี้นะคะ หน้า9ยาว4ศอกนะคะนิชาแถมไปนะคะ แถมประดู่หน้า9ยาว4ศอกไปนะคะ แล้ว ลูกค้าท่านไหนต้องการก็ทักนิชามาได้นะคะสำหรับประดู่กองนี้นะคะ ทั้งหมดรวมแถมด้วยก็จะอยู่ที่15แผ่นกันเลยนะคะสำหรับกองนี้นะคะ28,000สนใจลูกค้า สนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ โทรมาได้นะคะ 0640071199 นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ลูกค้า บ๊ายบาย